เมื่อคืนค่ะคุณผู้ชมประมาณห้าทุ่มเนาะ
อืมเอาแล้วแต่ห้าทุ่มก็ได้
นะคะมีมีมีผู้ที่เดือดร้อนโทรมา
อ๋อเหรอ
เบื้องต้นก่อนอื่นแล้วบอกโทรมาขอบคุณมากที่
ครับ
อุตส่าห์นั่งฟังอุตส่าห์คุย กับคนที่มีความทุกข์หนักคือติดโคเคน
นี่ เหรออ๋อดีนะเนี่ยคุณบอกว่าโทรมาห้าทุ่มแล้วเป็นทุกข์หนักเนี่ย
ติดโคเคน
นะแล้วคุณยังไม่ลงว่าติดโคเคนกำลังจะชมน้องๆว่าแหมจะรู้ทางขนาดนั้นเชียวเหรอ ถ้าเกิดบอกว่าโทรมาห้าทุ่มโอ้ทำไงดีเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีเลย
ค่ะติดโคเคนค่ะแล้วก็
นะ ติดโคเคน
อุ้ยบอกแล้วสายลูกค้าก็ซ้อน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 เยอะมากเมื่อคืนเราก็นั่งทำงานกับน้องๆนะสายลูกค้าซ้อนเข้ามาเยอะมากคือคือผู้ที่มีความทุกข์ทั้งนั้นนะคะนะสายซ้อนเข้ามาบอกอุ้ยเราก็บอกสายซ้อนฟังไม่ค่อยชัดนะพี่มีคนติดยาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อืม บอกเยอะค่ะอุ้ยพี่หนูหนูรู้สึกดีนะรู้สึกดีที่หนูไม่ใช่ของแปลก นะคะเพราะว่ากับการที่เขาจะโทรมาเขาก็จะคิดหนักฮะ
อือฮึ มันสองมุมนะเนี่ย
อ่าใช่ใช่เอานี้พูดพูดในแง่น้องเขาก่อนเขาเขารู้สึกว่าเขาไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร
อืมอืม
บอกว่าพี่หนูดีใจที่หนูไม่ใช่ของแปลกที่หนูไม่ใช่เพียงแค่คนเดียว
อืม
นะคะเพราะน้องเขาติดยามาจากต่างประเทศนะนะเป็นเด็กนักเรียนนอกนะติดโคเคนแต่ก่อนใช้วันละ
ครับ อืม
สามจี
อืม
พอมาอยู่ในประเทศไทยก็ลดลงแล้วอยากเลิกมากแล้วที่สำคัญพ่อแม่ยังไม่รู้บอกพี่หนูเครียดมากถ้าพ่อแม่รู้เนี่ยคงช็อกแน่ๆเลย
อืม
นะคะ ก็เลยคุยกันหลายหลายประเด็นหลายเรื่องหลายโจทย์คุณก้องล่าคำตอบสุดท้ายคือหนูอยากหายมากพี่หนูรู้สึกแย่กับมันมากเลยจะทำยังไงดีนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าถ้าเราติดยาไม่ว่าจะเป็นยาบ้ายาอียาไอซ์ผงขาวกัญชากระท่อมฝิ่นอะไรก็ตาม
ครับ อืม อืม
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมที่จะเลิกเนี่ย คุณไม่ใช่ของแปลกค่ะแล้วคุณก็ไม่ต้องเครียด แต่คนที่น่าจะทุกข์ใจดิฉันมองอย่างนี้คุณก้องล่าว่าคนที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองติดยาแล้วคนที่บอกตัวเองหรือว่าบอกกับพ่อแม่เสมอๆว่าโอ้ยจะเลิกเมื่อไหร่ก็เลิกได้
อืม
เออคนพวกนั้นคือน่ากลัวมากเพราะมาทีจะหลอนมาเลยค่ะ
อืม ครับ
หรืออีกทีนึงก็คือถูกจับไปละหรืออีกทีนึงก็กลายเป็นถอนตัวไม่ขึ้นจากผู้เสพกลายเป็นผู้ค้าเพราะว่าเงินทองมันล่อยหลอมันหมดหน้าที่การงานมันไม่มีก็กลายไปอีกสถานภาพหนึ่ง
อืม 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 ครับ อืม
แต่ถ้าใครก็ตามค่ะที่บอกอยากเลิกถ้าชมรายการอยู่โทรเข้ามาหรือพ่อแม่ผู้ปกครองท่านใดก็ตามที่มีบุตรหลานติดยาแล้วเขาพร้อมที่จะเลิกหรือคุณคิดว่าคุณคุยกับลูกรู้เรื่อง นะคะโทรเข้ามาหาเราค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะมา เอ่อบอกกล่าวกันเรื่องของลูกหลานที่ติดยา
อืม
หรือว่าคนที่คุณรักติดยาเนี่ยนะครับก็มาชี้แจงรายละเอียดกันแล้วก็เป็นธรรมดาธรรมชาตินะครับของลุงป้าน้าอาหรือเพื่อนพ้องน้องพี่ที่นั่งชมเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะข้องอกข้องใจ โทรมาก็จะถาม ไล่เรียงเป็นเรื่องเป็นราว ผมบอกได้เลยนะ ขอให้เข้าใจตามนี้และจำคำของก้องล่าไว้เลยนะครับว่า ผมกำลัง ให้ ความหมายนิยามของคนติดยาเนี่ย เหมือนคนเป็นไข้ชนิดหนึ่ง
ใช่
ฟังดีๆนะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้ ถ้าใครข้องใจในลักษณะของการถามว่ามันเป็นธรรมชาติผมเข้าใจไงถ้าผมมีคนที่ผมรักหรือว่าลูกหลานติดยาผมก็ต้องถามคำนี้
<clears throat> ค่ะ
หายจริงเหรอ มันอาการข้างเคียงมันเป็นยังไงมัน
อืม
มันจะอ้วกไหม ถามว่าคำนี้เอามาจากไหน ก็โดนฝังหัวมันตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายว่าถ้าจะเลิกยาเสพติดต้องไปให้อ้วกให้อาเจียนนะ
ค่ะ อืม
หรือว่าดิ้นกระเดวเป็นปลาดุกปลาช่อนโดนตีหัวเนี่ยนะให้มันเห็นภาพเลยพูดกันอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะค่ะ
ให้มาเข้าใจใหม่ วันนี้ด้วยวิวัฒนาการด้วยการศึกษาด้วยพศด้วยการเวลา
อืม
ถามว่าผมเนี่ยเติบใหญ่เติบโตในในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยผมรู้มาผมเห็นมาตั้งแต่รุ่นหนังติดหูติดตาตั้งแต่ไอ้หนังน้ำพุแล้ว
อืม
นะไปอ้วกพุ่งแล้วโอ้ยตกอกตกใจพอลูกพอลูกติดยาหรือคนที่รักติดยาเนี่ยคนข้างๆจะวิตกกันเลย จะวิตกเลยบอกว่าตายแล้วตายแล้วนี่มันต้องติดตายไปกับตัวไม่มีทางหายไม่รู้ใครไปฝังหัวก็ตรงนั้นนะฮะอันที่สองถ้าไปเลิกมันต้องทุกข์ทรมานไม่รู้ตับไตไส้พุงร่างกายไส้เส้ยมันจะพังมันจะเน่าจะเสีย
ค่ะ อา
มันจะอะไรไหม
อืม
คือหนึ่งหนึ่งรักษาไม่หายสองมันต้องทุรนทุรายสามมันต้องตายคายาเสพติด
อืม
เลิกเลยนะครับ เลิกเลยนะลุงป้านะอาพ่อแม่พี่น้อง ตัดออกไปเลยจากสารระบบของความเชื่อถือเดิมๆผมย้ำเลยนะ
ค่ะแล้วบางทีเนี่ยพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยทุกคนผู้ที่ติดยาก็จะฝังหัวว่าการเลิกยามันยากใช่ไหมมันทรมานใช่ไหม
เออ อืม อืม
ทีนี้เวลาที่พ่อแม่ไปปรึกษาลูก
ครับ
เลิกไหมลูกโอ้ยไม่เอาไม่พร้อมไม่เอาไม่พร้อมจริงๆไม่ต้องรอให้พร้อมก็ต้องเลิกค่ะ
อืม อันนั้นอันนั้นเดี๋ยวอันนั้นเป็นประเด็นต่อไป
อืม
เอาประเด็นเรื่องเรื่องของความเชื่อตั้งแต่โบราณกาลเชื่อแบบผิดๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะผมใช้คำนี้เลยนะ ว่าเชื่อแบบผิดๆเพราะวันนี้กล้องล่านำเข้ามาเนี่ยจะเข้าไปที่สิบแล้ว แล้วผมไล่เรียงได้เลยนะฮะผมมีผู้ที่เลิกยาเสพติดจากเราเนี่ย จะเป็นแสนละ แล้วไม่พอถามว่าวันนี้ภาครัฐเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
กระทรวงยุติธรรม ก็ให้เกียรติให้ความกรุณาเราไปทดสอบในเรือนจำมาแล้วนะฮะแล้วก็ได้ผลด้วย
เรามีผลชัดเจนค่ะ
มีผลชัดเจนนะฮะคือบางคนเนี่ยแวะมาเนี่ยก็มานั่งคุยเลยปรึกษาหารือไม่ซื้อไม่ได้ว่าอะไรแต่ถามว่าเราชี้นำชี้ทางให้คุณคุณเนี่ยได้เลิกจากการติดยาโดยที่จำคำของผมให้ขึ้นใจว่าวันนี้ไม่ทุรนทุรายวันนี้ไม่ตายไปกับชีวิตถ้าคุณติดยาแล้ววันนี้ คุณไม่มีคำว่าอ้วกแล้วผมก็นิยามว่าคนที่หลงผิดติดยาเนี่ยมันคือคนที่เป็นไข้และเป็นคนป่วย ชนิดหนึ่ง รับสมุนไพรบำบัดเลิกยาเสพติดจากผมไป ภายใน เจ็ด วันถ้าติดไม่เกิน สาม ปี
ติดไม่เกินสามปีก็คือเจ็ดวันเนี่ยหาย
เป็นแคปซูล
ใช่ค่ะ
ทานไปติดต่อตามที่ใบกำกับแนบไปให้
ก็ทานง่ายเหมือนทานเหมือนทานยาแก้ไข้ธรรมดา
แค่นั้นเอง ก็เป็นหวัดก็รับยาแก้หวัดมาก็ทานตามนั้นมันก็หายจากหวัด
เพราะใช่เพราะว่าการติดยาเนี่ย พิษของยาเสพติดมันคือทำให้ติดนะคะก็คือพิษไข้แบบหนึ่งเพราะฉะนั้นได้ถอนพิษออกก็จบ
อืม เออ ใช่ไง
นะแล้วคนที่ติดมากกว่าสามปีคือเป็นสิบปียี่สิบปีขึ้นไปก็ทานซ้ำกระปุกสอง
ครับก็ก็นี่ไง
นะคะคือไม่งั้นปริมาณโดสมันจะไม่พอ
เพราะฉะนั้น ไม่ต้องถามแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าถามเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นถามด้วยความรู้สึกแบบเข้าใจอ่ะอาจจะแบบเคยชินไง นะมัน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 
เอ๊ะบางคนบางคนถามว่ามันหายได้จริงเหรอ ก็ยืนยันว่าหายได้จริงนะคะแล้ว
เออ อืม
คือจริงๆคำตอบคือที่คุณผู้ชมต้องต้องการเนี่ยก็คืออยากจะตอกย้ำแล้วทีนี้บางคนเนี่ยไปซื้อผิดที่เกิดไปถามเขามันเลิกได้จริงเหรอ
เข้าใจ อืม
แล้วถ้าคนแค่เขาต้องการขายของล่ะเขาต้องบอกว่าเลิกได้จริง
เขาก็พูด เฮ้ย ไม่ไม่เป็นธรรมธรรมดาไปถามแม่ค้าก็ได้บอกเนี่ยกับข้าวแม่ค้าอร่อยไหม
อร่อยทุกอย่างค่ะก็จะบอกงั้นเลยทีนี้ให้คุณผู้ชมนึกง่ายๆนะคะว่าถ้าสมุนไพรบำบัดเลิกยาเสพติดของเราการเข้าคอร์สบำบัดกับเราเนี่ยถ้าไม่จริงถ้าไม่ใช่ของดี
เออ อืม
นิดนึงคุณก้องล่า
ครับ
นะคะวันนั้นคณะทำงานของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ครับ
ทางท่านพลโท ทิวพรชนะพเนานะคะแล้วก็ทางท่าน
อืม ฮะ
รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์
อือหือสุวารี
นะคะ อ่าค่ะท่านเรืองศักดิ์สุวารีเนี่ย
ครับ
ถ้าบอกว่า ต้องอย่างนี้ต้องเอาไปทดสอบผลพิสูจน์ผลในเรือนจำว่า
อืม ครับว้า
ยาตัวเนี้ยสมุนไพรบำบัดตัวเนี้ยมันใช้ได้ผลจริงไหม
อืมอืม
ถ้าของไม่ดี คุณก้องล่าเชื่อไหม
อืม อืม
ดิฉันคงจะเออเอออ่าอ่าดิฉันบอกโอ้ยินดีมากดีใจมาก
อือฮึ
ที่จะได้มีโอกาสเข้าไปบำบัดในเรือนจำ
อ่ะ สมมุติสมมุตินะพ่อแม่พี่น้องครับ วันนั้นเนี่ยทางกระทรวงยุติธรรมและก็ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาพูดให้โอกาสแบบนี้จริงๆแล้วมันเหมือนการ
ค่ะ ท้า
ท้าลองนะ
เป็นการท้า
แล้วถ้าเกิดว่าดร.ยดาเอาของไม่จริงไปเนี่ยนั่นอย่างที่ดร.ยดาบอกไงเออเอออ่ะแน่นอนเพราะว่า <laughs> ยังไงเนี่ยใช่ไหม
เพราะเราเพราะช่วงนั้นคือเราไปนำเสนอตัวสมุนไพรใช่แล้ว
คือพูดง่ายๆว่าให้ไปทดสอบอะ
ทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าเฮ้ย โดยหลักการทั้งหมดเชื่อเชื่อคุณนะดร.ยาดา
อืม
แต่ มันจะพิสูจน์ได้ยังไงมันจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าเมื่อจัด
อืม อืม
นักโทษที่เพิ่งถูกตัดสินคดีปั๊บ นะคะบอกว่าเนี่ย
อืมอืม
เป็นอาสาสมัครที่จะ
นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ
พิสูจน์นะนี่ท่านพลโททิวพรชนะพเนานะ
ครับเนี่ย
เมื่อท่านบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นต้องไปพิสูจน์ให้เห็นผลกันว่าของคุณดีจริงของคุณใช้ได้ผลจริงถ้าอย่างนั้น
เออ อ่า ปรากฏว่าคุณก็ไปหาอ่ารองอธิบดี
ก็ห้า ใช่ขออาสาสมัครมาเลยที่เป็นนักโทษที่เพิ่งถูกถูกตัดสิน
อ่าฮะ
มียาเสพติดอยู่ในร่างกายครบสมบูรณ์แบบเนี่ยมาเลยค่ะนะก็แบ่งเป็นสองประเภทเลยกลุ่มที่ติดมากกว่าสามปีกับกลุ่มที่ติดไม่เกินสามปีแบ่งเป็นสองกลุ่ม
โอ้ อ๋ออ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าเนี่ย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  ครับนี่คุณก็ไปปรึกษาท่านเรืองศักดิ์อีก
นะคะ ที่ถืออยู่เนี่ยที่ปิดคาดไว้เนี่ยคือถือสมุนไพรบำบัดค่ะทั้งสองท่านเลยนะคะแต่ดิฉันแบบเกรงว่าจะอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยอ่ะโอเคคาดให้หน่อยดีกว่านะเออเนี่ยเนี่ยมารยาทดีขนาดเนี้ย
อ่าฮะ เออ อ่า อ่าก็เป็น อ่าฮะฮะ นี่ก็เหมือนกันที่คาดติดไว้เนี่ยเนี่ยกันมีถือสมุนไพรบำบัดเลิกยาเสพติดทั้งนั้นอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะนี่คุณหมอสมภพสำพุดแก้วนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการกองแพทย์กรมราชทัณฑ์ค่ะแล้วก็พยาบาลวิชาชีพนะคะคุณจุฑารัตน์นะคะอันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ท่านคุณหมอ อ่าเนี่ยเนี่ย ท่านดีมากนะท่านดีมาก อืม อ่า เราก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปเลยไปที่เรือนจำเลยนี่เห็นไหมเสื้อสีเทาเจ้าหน้าที่เราเนี่ยไปดูแลเลยนะครับกำกับแล้วก็ที่จะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะนี่เจ้าหน้าที่ของเรา
ให้คำปรึกษากับนักโทษที่สมัครใจ
ค่ะ ใช่อันนี้คือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ปฏิบัติงานท่านชูชาติจีนจำปานะคะท่านเป็นผบ.เรือนจำนะคะที่ดูแลตึกนั้นนะคะ
อืม อ่าฮะอันนี้นี่นี่นี่คือพยาบาลวิชาชีพเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่เราจะมีครบทุกสิ่งทุกอย่างเพราะถ้าเราไม่มั่นใจนะคะเราจะไม่กล้าเลยแล้วก็ไม่คิดที่จะรับปากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยทีนี้ต้องถามคุณผู้ชมนะว่าจุดของการที่มั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ของเราขนาดนี้เหมือนกับบางทีเราบอกเราทำกับข้าวอร่อย
นะ เออ ครับ ครับ
นะคะ
อืม
ใครจะเชิญใครมาทานเรามั่นใจว่าอุ้ยของเราเนี่ยรับรองว่าขายได้แน่นอนดึงใจคนได้แน่นอนเราก็จะกล้าท้าคนมาพิสูจน์รสชาติอาหารเราเหมือนกับตอนนี้เรามั่นใจว่าเรามีสมุนไพรบำบัดที่มันเลิกยาเสพติดได้ทันทีเนี่ยนะคะภายในไม่เกินเจ็ดวันหรือสิบสี่วันเราก็กล้าที่จะท้าว่าคุณผู้ชมคะถ้ามีบริษัทห้างร้านไหนนะมีพนักงานติดยาต้องการจัดคอร์สบำบัดจัดไว้เลยค่ะสิบคนยี่สิบคนดิฉันจะจัดคนเข้าไปบำบัดให้นะคะหรือว่าตามโรงเรียนหรือว่าตามชุมชนตามหมู่บ้านอันนี้ดิฉันกล้าชัดขนาดนั้นแล้วถ้าไม่หายดิฉันไม่เก็บตังค์
อืม อืม
บอกไว้เลยนะบอกไว้เลยนะแต่ต้องเป็นหมู่คณะนะคะ
นะฮะโดย โดยสรุปนะครับโดยสรุปเลยนะฮะว่าถ้าคุณสงสัย
อ่า
แล้วก็อยากจะให้เราไปให้ความรู้เป็นวิทยาทานนะฮะ สำหรับโรงงานโรงเรียนชุมชน นะครับหรือแม้กระทั่งเจ้าอาวาสวัดนะฮะรวบรวมญาติโยมทั้งหลายเนี่ยให้ได้
ร่วมบุญไถ่ชีวิตคน
ร่วมบุญ ฟังดีๆนะฮะ ผมยินดีไปให้วิทยาทานและก็จะพาน้องมิ้น น้องเอ
อ่า น้องมิ้นกานิธิปัจฉิมสวัสดิ์เออค่ะ
น้องจรูน นะฮะ ผู้ที่เคยหลงผิดติดยาแล้วก็ให้สัมภาษณ์เป็นวิทยาทานเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาทุกคนหายกับสมุนไพรบำบัดเลิกยาเสพติดจากเรา
ใช่
จะไปให้คำปรึกษาบางคนเนี่ย ที่อาจจะเหมือนกับสงสัยว่าลูกหลานมันติดหรือว่าลูกหลานบางคนกำลังสนกำลังสงสัยตัวเองอยู่เนี่ย
อืม อย่างนี้ติดยาไหมคะมีก็มีโทรมาถามเขาอาการก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่อาการติดยาไหมคะ
ก็ไปนั่งฟังได้เออ โทรมาเลยโทรมา นะฮะโทรมาเลยบอกได้เลยว่าเรายินดีไปให้เป็นวิทยาทานและจะไปนั่งคุยแบบในโรงเรียนเลย
อ่ะโทรมา อ่า
นะฮะ
หรือคนไหนที่ต้องการบำบัดเป็นรายบุคคลนะคะก็มาสั่งซื้อไปแล้วก็บำบัดที่บ้านง่ายๆเลยค่ะเหมือนทานยาแก้ไข้ยาแก้หวัดธรรมดาเนี่ยแหละนะศูนย์แปด
อืม อืมอืม
สี่ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ความทุกข์ของคุณผู้ปกครองความทุกข์ของคุณพ่อคุณแม่อย่าเก็บไว้แต่เพียงคนเดียว
ครับ
นะคะโทรมาคุยกับเราค่ะ
อืม